ลินดา เราได้ยินมาว่าพรุ่งนี้คุณครูจะพาเราไปศึกษาตำนานนอกสถานที่กันด้วยล่ะ เธอรู้เรื่องนี้หรือยัง
ยังเลยจ้ะ
งั้นเราไปถามครูกันเถอะ
วันนี้ครูจะพาเราไปศึกษาตำนานเจ้าแม่การุ้งกันนะครับ บอกเพื่อนๆในห้องด้วย รีบขึ้นรถกันนะครับ และเป็นศาลเก่าแก่ที่ชาวบ้านศรัทธากันมาหลายรุ่น ศาลเจ้าแม่การุ้งตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองการุ้ง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี เดี๋ยวครูจะเล่าตำนานของเจ้าแม่การุ้งให้ฟังกันก่อนนะครับ
ค่ะคุณครู
เมื่อ100 กว่าปีก่อน มีหญิงสาวนามว่าการุ้ง ลูกสาวของเจ้าพระยาผู้มั่งคั่ง แต่เธอกลับไม่ติดหรูกลับเลือกใช้ชีวิตเรียบง่าย และคอยช่วยเหลือชาวบ้านยากจน เธอเป็นคนจิตใจดีงาม และมักจะชอบพายเรือไปแจกข้าวของแก่ชาวบ้านผู้ยากจนและเด็กๆอยู่เสมอ ทุกเช้า ไม่ว่าแดดจะร้อน ฝนจะตกใครเจ็บใครได้ป่วยเธอก็ไปเยี่ยมถึงบ้าน แต่อยู่มาวันหนึ่งท่านหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครพบเจอท่านอีกเลยครับนักเรียน จากการสืบค้นประวัติความเป็นมายังหาสิ่งที่ยืนยันแน่ชัดไม่ได้เลยค่ะว่ามีประวัติว่าอย่างไร มีเพียงเรื่องเล่าต่อต่อกันมา เขาบอกกันว่า ก่อนจะสร้างเป็นศาลใหญ่ดังเช่นปัจจุบันนี้ แต่ก่อนศาลเจ้าแม่เมืองการุ้งเป็นเพียงหลักเมืองเล็กๆ เจ้าแม่การุ้งเป็นลูกสาวของเจ้าพระยา เมื่อเสียชีวิตลง ทางครอบครัวจึงตั้งศาลไว้เพื่อเป็นที่ระลึกถึง นอกจากนี้แล้ว เขายังว่ากันว่าของดีของที่นี่คือ น้ำมันเสน่ห์เจ้าแม่การุ้ง ช่วยเรื่องเมตตามหานิยมอย่างดีเยี่ยม อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะครับ เพราะครูก็ฟังเขาบอกเล่ามาอีกทีครับ มีชาวบ้านคนหนึ่งฝันเห็นท่าน ยิ้ม และบอกกล่าวให้ช่วยตั้งศาลที่นี่ เพื่อปกปักรักษาแก่ผู้ศรัทธาท่าน สิ่งที่คนส่วนใหญ่นิยมมาขอพรคือเรื่องการงาน และโชคลาภส่วนใครขอแล้วสำเร็จ สิ่งที่คนส่วนใหญ่จะมาถวายของ มีตั้งแต่หัวหมู ไก่ต้ม ผลไม้ชุดไทย ไปจนถึงเครื่องแห่ นางรำลิเกเลยค่ะ พูดง่ายๆ คือแล้วแต่จะบนด้วยอะไรค่ะ เจ้าแม่รับหมด
ตำนานเจ้าแม่การุ้งอาจไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันคือพลังของความดี ที่คนหนึ่งคนสร้างไว้และส่งต่อศรัทธาไปยังรุ่นสู่รุ่น
ต่อไปเดี๋ยวครูจะพาพวกเราเข้าไปกราบขอพรท่านกันนะครับ นักเรียนเดินอย่างเป็นระเบียบนะครับ สิ่งที่คนส่วนใหญ่นิยมมาขอพรคือเรื่องการงาน และโชคลาภส่วนใครขอแล้วสำเร็จ สิ่งที่คนส่วนใหญ่จะมาถวายของ มีตั้งแต่หัวหมูไก่ ต้มผลไม้ชุดไทย ไปจนถึงเครื่องแห่ นางรำลิเกเลยค่ะ พูดง่ายๆคือ แล้วแต่จะบนด้วยอะไร เจ้าแม่รับหมดใครผ่านไปผ่านมาแถวบ้านไร่ แวะไหว้สักการะเจ้าแม่ได้นะครับ คุณป้าที่ขายพวงมาลัยบอกว่าแวะได้ตลอดเลย กลางคืนก็มีคนมาไหว้กันเยอะด้วยครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เรากลับโรงเรียนกันเลยนะครับ นักเรียน เรื่องในวันนี้สอนให้เรารู้ว่า ความดีเล็กๆ อาจกลายเป็นตำนานของทั้งชุมชนได้นะครับ นักเรียน